สวัสดีค่ะชาวมกรหรือชาวมังกรนะคะ คลิปนี้เรามาพบกันในเรื่องราวความรักของคนมีคู่นะคะ ชาวมังกรคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรก็สามารถรับชมรับฟังได้ค่ะ หากท่านใดยังไม่มั่นใจนะคะว่า ใช่ลัคนาของท่านหรือเปล่าก็สามารถเข้าไปเช็คลัคนาของท่านได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่อาจารย์ แนบไว้ให้ โอเคค่ะ ชาวมังกรเรามาดูกันนะคะ ว่าความรักของคนมีคู่ในเดือนตุลาคมนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรก The Death ใบที่สองจะขยับนิดนึง The World ใบที่สาม The Chariot กินกันไม่ลงเลยนะเนี่ย <coughs> ใบที่สี่ The Strength ใบที่ห้า The Wheel of Fortune โอเคค่ะ ชาวมังกร เดือนนี้นะคะ เรื่องราวความรักของคนมีคู่นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เอาจริงเอาจังมากเลยนะเนี่ยเดือนนี้คุณดูแรงนะคะ ซึ่ง <laughs> มันเป็นลักษณะของคุณอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ค่ะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ เดินทางไปกับคู่ครองคนรักของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ มีโอกาสสูงมากเลยค่ะ ถามว่าไปแล้วดีไหม ไปแล้วดีนะคะ ไปแล้วความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่มันอาจจะดู คลุมเครือหรือมันดู มีปัญหาใน เดือนก่อนๆนะคะ มันจะค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ที่ดีและคลี่คลายได้ เพราะฉะนั้นการไปท่องเที่ยวของคุณครั้งนี้ มันจะส่งผลดีต่อคุณทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ชีวิตคู่ของคุณรวมถึงชีวิตครอบครัวของคุณด้วย นะ เพราะเดือนนี้ค่ะ คุณจะค่อนข้างที่จะ เอาจริงเอาจังในหลายๆเรื่องนะคะ คุณดูเด็ดขาด คุณดูเด็ดเดี่ยวนะคะ ในเรื่องของความรักคุณต้องการความชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจน คุณก็พร้อมที่จะเดินหน้า ไปในทิศทางอื่น หรือกับคนอื่นไปเลย ถ้าคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้ว คุณก็พร้อมที่จะ ไปจุดอื่นที่ไม่ใช่จุดนี้ แต่ใครที่ ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ หรือเป็นแค่ยังเป็นคู่รักกันอยู่นะคะ หรืออยู่ด้วยกันแล้วอะ ตัวคุณเองคุณอยากที่จะ ไปอยู่กับเพื่อน อยากที่จะ ไปนอนไปค้าง หรือไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องอยู่กับ คู่รักของคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าพลังงานของคู่รักของคุณนะคะมันทำให้คุณ ไม่โอเค ไม่ happy คุณรู้สึก toxic คุณรู้สึกไม่ได้รับความจริงใจ ไม่ได้รับความซื่อสัตย์ ไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้น ซึ่งในใครบางคนมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะในอดีต แต่ในใครบางคนนะคะที่เป็น คุณมกรคุณคิดไปเอง คุณรู้สึกไปเอง นั้น ให้คุณสืบค้นให้ชัดเจน เพราะจริงๆแล้วตัวคุณคุณเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนธาตุดิน แต่ในบางเรื่องบางอารมณ์อะค่ะคุณคิดมากไปเอง คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณปรารถนาไปเอง คุณต้องการความ perfect จนตัวคุณน่ะ มองข้ามอะไรบางอย่างไป แล้วคุณก็คิดว่ามันไม่ใช่แล้ว checklist ของฉันเนี่ย ฉันมองแล้วว่า มันไม่ใช่ หรือคนที่แต่งงานกันแล้ว คุณมองว่าฉันเลือกผิด งั้นตอนนี้ค่ะ ให้คุณคิดให้มันรอบคอบนะคะ ให้มันมากกว่านี้ เพราะจริงๆแล้วคนของคุณน่ะ เขายังโอเคอยู่นะคะ เขายังพร้อมที่จะไปกับคุณ พร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปกับคุณ เพราะว่าตัวเขาในเดือนนี้เขายังรักคุณอยู่ เขายังอยากที่จะไปกับคุณ แต่ถ้าคุณน่ะไม่อยากจะเดินไปกับเขาแล้ว เขาก็บอกค่ะว่าไม่เป็นไร มันเป็น destiny เขายังหวังว่าวันหนึ่งมันจะโคจรกลับมาเจอกันอีก มันจะกลับมาได้รักกันอีก จะกลับมาได้อยู่ร่วมกันอีกนะคะ เพราะว่าตัวคุณกับเขาอะสถานการณ์มันได้เกิดความพยายามแล้ว และในเดือนนี้มันก็จะมีความพยายามที่มากขึ้น แต่มันจะมีใครบางคนค่ะที่ทิฐิสูงมาก ซึ่งอาจารย์บอกได้เลยว่ามันเป็นตัวคุณ เพราะพลังงานส่งมาว่ามันเป็นตัวคุณ คุณจะทิฐิสูงมาก คุณจะมุ่งมั่นมากเลยว่าคุณน่ะจะไม่เอาแล้วคุณจะเดินหน้าต่อไปแล้ว ทางข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่สน แต่ฉันพร้อมที่จะลุย เพราะตัวคุณน่ะพร้อมที่จะลุยไปในความสัมพันธ์นี้ สัมพันธ์นี้ที่มันเป็นสัมพันธ์ ข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไง เพราะคุณแรงไงคะเดือนนี้มันก็เลยทำให้ บางเรื่องอ่ะมันอาจจะต้อง เข้าอกเข้าใจกันมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าคุณอยากจะแบบตัดให้ขาดเลยชับๆๆนะคะ คุณเด็ดเดี่ยวค่ะนะ ดังนั้นค่ะ ถ้าใครบางคน ใครบางคู่นะคะ ในชาวมังกรที่ คุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันซังกะตาย มันซีด มันไม่สนุกเลยอ่ะ มันรักกันจริงก็จริง มันรู้สึกดีฟ มันใช่แล้วคนคนนี้ คุณก็อยากจะตะบี้ตะบันเดินหน้าไปเลยค่ะ เขาพร้อมนะคะที่จะไปกับคุณ แต่ลักษณะของเขาอ่ะ คุณต้องรู้นะว่าเขาอ่ะไม่ได้พลังงานเหลือเฟืออย่างคุณ เขาจะค่อยๆช้าๆค่ะ แล้วเขาคิดมาก คิดเยอะ เขาจะคิดก่อนว่ามันไปแล้วอ่ะ มันไปได้จริงใช่ไหม สถานการณ์ทุกอย่างอ่ะ อย่างบ้านช่องบ้านเรือน หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่พูดคุยกัน มันมีความเป็นไปได้ไหม เพราะในเรื่องราวของความรักอะค่ะ มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้น ในใครบางคนที่คิดถึงเรื่องของ ลูก เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยค่ะ ซึ่งมันมาก็ค่อนข้างจะมากนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่า เดี๋ยวก่อน ค่อยๆก่อนก็ได้ แต่คุณไม่นะคะ รู้สึกว่าในเดือนตุลาคมนี้ หลายๆลัคนาราศีค่อนข้างจะร้อนแรงกันหมดเลยนะ แต่สุดท้ายค่ะ เรื่องของคุณทุกอย่างอะค่ะ โชคชะตามันกำหนดแล้วนะคะ ว่าคุณน่ะ จะเป็นคู่ของกันและกัน และจะอยู่ร่วมกัน แม้ว่าจะมีเรื่องของการผิดอกผิดใจกันบ้าง ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันบ้าง หรือ บึ้ง หน้าบึ้ง ตึงใส่กันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วว่าคุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะคะ อยากให้คุณนะคะใช้วิธีการที่ มันค่อนข้างจะ ประสานผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ผลประโยชน์ร่วมกันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองอย่างเดียวนะคะ การเงินการทองตัวเงินตัวทองเดี๋ยวคุณจะเข้าใจผิด คือ ประสานผลประโยชน์ในเรื่องราวของความรัก สภาวะแวดล้อม คนที่อยู่รอบๆตัวคุณ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่ตัวคุณจะเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งและเด็ดขาด แต่เพียงผู้เดียวไม่ได้นะคะ คุณต้องคิดถึงอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย นั้นเรื่องราวในเดือนนี้ค่ะ คุณค่อนข้างจะ ขอใช้คำว่าดื้อแล้วกันนะคะ ดื้อที่อยากจะเอาชนะ ดื้อที่อยากจะได้ดั่งใจ แต่ความดื้อของคุณนะคะมันใช้ไม่ได้กับทุกสถานการณ์ของความรักนะคะ ลองดูด้วยเพราะว่าไพ่ไม่ได้เป็นไพ่ดูส่วนตัว ไพ่เฉพาะบุคคลนะคะ อาจารย์ดูให้เป็นในภาพโดยรวม เพราะฉะนั้นใน ตัวของพวกคุณในแต่ละคนของชาวมังกรคุณจะเจอในสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกัน อาจารย์อ่านให้โดยรวม เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกแล้วว่าเดือนนี้คุณจะมีลักษณะอย่างไร คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณบอกคุณไม่ดื้อหรอกคุณคนใจดี คุณคนใจเย็น คุณหนักแน่น คุณตั้งอยู่ในที่มั่น มาดูกันค่ะว่าเดือนนี้ คุณจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คุณจะเป็นคนเดิมหรือเปล่า หรือคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ เอาละค่ะชาวมังกรท้ายนี้ค่ะ อาจารย์ก็ ฝากให้ชาวมังกรกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องของอาจารย์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ